แต่ตอนนี้เดี๋ยวกูอ้อมให้ใจเย็น มึงรอเคาะ มาชาร์จกูนี่
ตายโอตาย
โอ้ย
มาโอมาเก็บต่อไปพี่ดูเองมั่ง
โอ้ยหลัง
โอ้ยล่างมันมุด
ใช่เหรอ
เออมันมุดเอามันดิ ตายปะ
ตายพี่
เออ
เดี๋ยวขึ้นไปเพื่อนเราไปมาแล้ว
โอมเอากระเป๋าใหญ่โอม DX โอมเก็บไว้เนาะ
ไม่เหลือ
User joined your channel.
พี่โอ๊ตมาแล้วพี่โอ๊ตมาแล้ว
เป็นแท้พี่
ผมยิงทิ้งด้วย
เป็นอะไรนะ
ไม่ไป
จะแท้
สแท้
ใช่
โอ้โอมาเต็มเลยว่ะทีแม็กไม่มีว่ะ
มาช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยกูมาแล้วเพื่อน
มาแล้วพี่โอ๊ตมาแล้วพี่โอ๊ต กูดีไม่ได้ละ
ไปมา
User left your
ตายโอมซ้ายมา
ตัวนึงตัวนึง
ซ้ายด้านบน
เฮ้ยแมวกูไอ้เหี้ยกูน่าจะตีมันว่ะ ตายเพื่อน
มาเก็บฝั่ง
แซกดูใต้ศพแซกใต้ถุนนะ
มาเก็บดิมาเก็บดิเก็บดิแซกเก็บดิ เอาให้หมดน้องเอาให้หมด
โดดแล้วพี่มันโดดแล้ว ตายตายตาย
พี่ผมขอของนะได้
ไปบ้านสปริงมา
เฮ้ยกูเข้าหน้าพีดีได้ป่ะปะ
เฮ้ยเข้าพีดีดิ
เข้าพีดีเราเข้าพีดี
มันขึ้นตัวทีแล้วโดดขึ้นตัวทีแล้ว
ก็น่าเราตัวหนึ่งนะพี่
แต้มโดด
ผมรีบขวามาให้นะ
จะเข้าบันแทงตัวหนึ่งพี่
อยู่
พี่เขา
จะถึงลงมาแล้ว
ไม่เห็นวะพี่
ตายตายตายเจ็บหนักเลยเจ็บหนักเลย หนักเพื่อนตอนนี้ได้ไหมอ่ะ
ขึ้นให้ขึ้นให้จะเล่นให้
เอ้ยขวาล่างมีขวาล่างมีเจอเลยเจอเลย ตาย บนหัว ตาย
ตัวสองตัวสองตัว
ตายเฮีย
ใครอะไอ้ โอ๊ตดักโอ๊ตต้องมาโอ๊ต
เลยพี่ เฮ้ยขวามาพี่
เอ้ยระเบิดเย็ดแม่
ขวามาขวามาผมตาย
เอาลงบันทางได้นะพี่ผมอยู่บันทางละ เฮ้ยเอาเหี้ย ตายหนึ่ง ตายสอง เฮ้ยกูแตก
ตายโอ้ ตายชัวร์ใส่ร้อยเลย
ตายกู
ตายกูวะสั่น
หัวโตหัวมา
เพื่อขอยาได้ไหม
เอาไปเลยนะ
เจ้าแชมพูนี่เกินไหนวะ เดี๋ยวละ
ของตัวเองก็มีดูดของกูด้วย
ของใครอ่ะ
ทำไมโลกกูเหลืออันเดียววะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ย หลังโพส เย้ยยศ
บีมเราหนึ่ง
อะไร
คุยหลายๆนองของต้องไปตู้เย็นว่ะไอ้นี่ต้องไปตู้เย็น
ตู้เย็นมี เนี่ยเข้ากำแพงอ่ะมันไม่น่ายิงพวกเองนะ
มันมองตากูอยู่บนพีดีอ่ะ
กูต้องล็อกให้มึงอ่ะนี่มึงจะไปปะล่ะ
นั่นแหละ
ไป
น่ะบ้านแดง วิ่งอยู่
ตายตาย
เออ
ตาย ตายวะ ตาย
เนาะต้องเพจกันอย่างนี้
User joined your channel.
ที่อะไรกันล่ะ
ไปเลยไปเลยกูตกใจ
โอโล
สวย
เฮ้ย
แต่ 14K ยิงกู
กูคืออะไรของ
ของผมเลยเนาะ
ดิดก็รีบดิดเลยผมค้ำให้อยู่
พี่ก็พูดมั่ว ไม่ใช่พี่ส่งแบนผมหน่อยดิส่งแบนผมหน่อย
บอกเองอยู่ไอ้
ไอโปวะ ส่งแบน
เฮ้ยไม่อย่างนั้นเลย
มันบอกพี่มันบอกพี่
คุยแล้วตายสอง
มันบอกว่า
ตายสาม
เออมึงวิ่งไปเลยไม่ตายหรอกพี่ล็อกอยู่ หลังตัวนึงหลังตัวนึงยิงมัน
โอเคพี่เจอหลังเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยทำเหี้ยได้แล้วกูขอแล้ว
อุ้ย
เต้นสปริงเต้นสปริงเข้า
ผมดักอยู่ผมดักอยู่ครับ ตายตายเป็นตาย
ถอยมาเลย เฮ้ยโอ๊ต
อะไรนะ
โอ้ย เอาไอ้เหี้ยหลังกู
มาเก็บมึงมาเก็บยามาเก็บยากูมาเก็บยากู
เอ้ยลงรถพี่ชิ้น
ผมค้างพี่
แม่กูจะ
เต็มเลยไอ้เหี้ย
ตาย
ตายหนึ่งพี่ตายหนึ่ง
ไม่ต้อง
ขอยาแป๊บนึง
ตาย
เฮ้ยโอมซ้าย
ใครรู้เรื่อง
ซ้ายเจอ
ตาย
หมดละ ฟ้าไปไหนหมดวะ เฮ้ยตกใจ มาดิเพื่อน
ไอ้ลอยมึงมาดูดดิดิ
โอม
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอมเอากระเป๋าใหญ่
ถ้ากูไปเล่นอ่ะพวกมึงเก็บดินได้ปะ ให้
เออมึงโหดอยู่แล้วมา บนนู่นสกาฟ้าอย่างตึมอ่ะ โอมมาลงมาโอมเข้าที่พอ ลงมาโอม มาหาพี่โอม
พี่โอ๊ตไม่ได้พี่โอ๊ต ถึงแล้วมันถึงผมแล้วมันถึงผมแล้วเต็มเลย
กูวิ่งมาช่วย
พี่ไปเลยพี่ไปเลย
ลงมาดิลงมาโดดลงมา
ไหวอยู่ไหวอยู่ไปเลยไปเลย
โดดลงมา
รู้ว่าไปห้องกลาง
โดดลงมาเลย
เออ
ตัวเนี่ยไม่อิ่มเลยเนี่ย
ก็ไปเดี๋ยวค่อยนี่
หน้ากูมีตัวนึง
มาเล่น
ตาย
ตายตาย400อ่ะเปลี่ยนชื่อดีป่ะ
เออ เป็นแซ็กกี้อะไรใส่ไปเลย
รอดูของนี่รอดูไปเลย
ถ้ากูตัว
เปลี่ยนชื่อ
ตั้งชื่ออะไรก็ได้แซ็ก
เปลี่ยนชื่อไงวะ
ตรงไหนก็ไม่มียา
ขวาเลย มึงเติมเล่นใหม่เนี่ยนะ เพื่ออะไร จะมาเล่นจะมารันกับพวกกูเลยใช่ไหม
กูรันละ
จะมารันจบแพ้ ไม่เล่น
ลอยซ้ายยิงได้ปะ
จะออกนะ
แป๊บนึงนะเพื่อนขอหายาแป๊บ
แล้วไหนอ่ะมันเกิดมีเกิดใหม่ไหม
มึงดูดดิไปเลยมึงดูดดิไปเลยกูเองพวกมันอะ
ดอลลาร์ลิมิต5เซิร์ฟ1ป่ะเออ2เซิร์ฟ2
เฮ้ย 7K 4K
เนี่ยกูดูดดิดอะไรจะไปกับกูนี่แหละ
ไปเลยมึงไปเลยมึงเอาเป๋าใหญ่มามึงไปเลยกูเองกูเองกูไหว ตายเป๋าใหญ่แตกเพื่อน
มาแบ่งคนละกระบอกนะ
แตก